คลิปนี้พวกเราจะมาทำธุรกิจร้านขายของใน part ที่ห้านะ
และ part นี้ก็มีของพิเศษวันฮาโลวีนมาให้เราขายด้วย
ถ้าใครชอบและอยากดูต่อฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะ
เพิ่งแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาทำธุรกิจร้านขายของใน part ที่ห้านะ
เย้
เรามาเริ่มสร้างร้านกันต่อเลยทุกคนครับและดูสิทุกคนตรงนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะ
โอ้ยบอกเขาเลยเจ้ากบว่าให้ดูอะไรนะ
เออ
ตรงส่วนนี้นะครับผมเป็นตึกที่ผมสร้างมาใหม่นะครับเป็นตึกโกดังนั่นเองเว้ยพวกนาย
ว้าว
โอ้ยโกดังสุดสวยเลย
เออเท่มากเลยแต่ว่าไม่มีสีสันเลยเนี่ย
เออมันแบบว่าดูเรียบมากเลยนะแบบดูมินิมอลส่วนตรงนี้ทุกคนเห็นตึกนี้ไหมนี่จะเป็นตึกที่เราจะสร้างใหม่นะเว้ยแต่ตอนนี้คือกำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างอยู่นะเว้ย
สีต่างกันด้วยนะเนี่ย
ใช่
คือเราจะทำตึกนี้ทุกคนครับให้มันเป็นแบบว่าแนวอีเกียนะขายพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหรืออะไรพวกนั้นแน่บอกเลยว่ารถบรรทุกนี้ทุกคนครับเป็นเทคโนโลยีของพวกเราคือเราสามารถเดินทะลุได้นี่ดูหอย
<laughs>
ทะลุรถบรรทุกมาเลยนะครับนี่ไงก็เป็นโกดังแบบนี้ไม่มีอะไรมากเว้ย
โอ้และมีสองชั้น
นี่แหละทุกคนก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรให้ดูมากทุกคนประมาณนี้แหละส่วนตรงส่วนโกดังเก่านี้ทุกคนครับที่เราเคยไว้ของตรงนี้นะผมจะทำเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะทุกคนแล้วก็จะสร้างร้านค้าเพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งร้านนะเว้ย
อ่ะ
โว้ว
ผมจะให้ประตูทุกคนครับอยู่ตรงนี้นะเป็นประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งสำหรับแบบคนมาจอดรถตรงนี้ใช่ไหมก็จะได้เดินเข้าตรงนี้ได้เลยแบบง่ายๆไม่ต้องเดินอ้อมนะเว้ยมาทุกคนครับมาสร้างตรงนี้เลยนี่แบบนี้ทุกคนเห็นยัง
เห็นแล้ว
ว้าว
นี่เดินมาทางนี้เลยแล้วก็ลบตรงนี้ออกนะทุกคนเราลองจำลองเดินมาดูอ๋อนี่ไงโหคนใช้บริการเลยแป๊บเดียวดูดิ
โอ้เข้ามาแล้ว
โอ้ยคุณลูกค้าครับยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยระวังสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับ
เออแล้วทุกคนดูตู้น้ำนี้ใน part ก็ก่อนหน้านี้คือเราวางแค่ตู้น้ำเปล่านะเว้ยเราไม่ได้ใส่น้ำเข้าไป
<laughs> ก็ขายตู้เปล่าไว้เลย
ส่วนร้านตรงนี้ทุกคนครับเราเอาไว้ก่อนละกันยังไม่สร้างนะเพราะว่าวันนี้เราจะมาสร้างร้านที่อยู่ข้างร้านโทรศัพท์นั่นคือร้านขายคอมพิวเตอร์นั่นเองเว้ย
เอ้ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย
โอ้ เออไปดู
เอ้
location กันดีกว่า
ตัวนี้ไงทุกคนครับนี่ชั้นสองตรงนี้นะจะเป็นทางเชื่อมไปตึกใหม่นะเว้ย
โอ้โหสูดอากาศธรรมชาติ
โอ้โห
เออนี่เราทำไว้แล้วทุกคนประมาณนี้พวกนายเชื่อไหมเกมเนี่ยไม่ได้อัปเดตมาสองสามปีเลยนะเว้ย
จริงเหรอเนี่ย
นานขนาดนั้นเลยอะเนี่ย
เออ แต่อยู่ๆก็มีอัปเดตมาเฉยเลยไงเป็นอัปเดตฮาโลวีนในวันนี้เว้ย
เขาต้องอัปเดตเพราะพวกเราเล่นแน่เลย
เออฉันว่าใช่แน่
หลงตัวเองไปไหมพวกเรานี่นี่พวกนายลองเดินมานี่ดูเห็นไหมเป็นฟักทองตรงนี้
เอ้ยลอยเด่นเป็นสง่าเลย
นี่เลย
ๆเออมีไฟด้วย
ให้พวกนายดูดิมีแบบของให้เราขายเกี่ยวกับฮาโลวีนด้วยเว้ย
ราคาดีมากเลยอ่ะได้กำไรตั้งยี่สิบห้าบาทเว้ย
เออได้กำไรเยอะมากเลย
เราจะไปเพิ่มชั้นหน่อยทุกคนครับเพื่อแบบว่าวางของเกี่ยวกับฮาโลวีนนะแต่ว่าเราต้องหาที่ว่างนะเพื่อวางชั้นใหม่เว้ย
อันเนี้ยคือสินค้าพิเศษฉันว่าวางเด่นๆเลยเว้ย
เออตั้งหน้าร้านเลยแม่
เออตั้งหน้าร้านเนี่ยนะ
นี่นี่นี่เอาตรงนี้แม่นี่นี่นี่ตรงนี้เลย
โอเคถ้าตรงนี้คือก็ต้องเคลียร์ของออกก่อนนะพวกนายเคลียร์เลยมาเดี๋ยวฉันวางชั้นให้
ได้เลย
โดยชั้นวางทุกคนครับที่ต้องการก็คือเป็นชั้นปกติเลยนะไหนลองดูซิมีสีอะไรเปลี่ยนบ้างเอาแบบให้ดูเป็นฮาโลวีนฮาโลวีนหน่อยฉันว่าสีนี้น่าจะดูเป็นฮาโลวีนอยู่นะพอวางของที่มันเป็นสีส้มเข้าไปน่าจะสวยน่าดูโอเคใช้เนี่ยแหละทุกคนขอวางประมาณสามอันนะไว้พวกนาย
โอเค
โอ้ยชั้นที่นายวางนี่ดูเก่าสุดๆเลย
โอ้สั่งหนึ่งร้อยชิ้นนี่คือถูกมากเลยนะครับเราสั่งประมาณสักห้าร้อยชิ้นดีกว่าแล้วกันนะ
เอาเยอะๆเลยเจ้ากบฉันว่าเทศกาลแบบเนี้ยคนชอบเว้ย
เออหนึ่งปีมีหนเดียว
ถ้างานมาซื้อแล้วทุกคนครับนี่ห้าร้อยชิ้นแล้วก็รอให้คนขับรถไปรับนะคะแล้วเรามาใส่ตรงนี้ได้เลย
เออระหว่างรอเนี่ยเราไปทำข้างบนก่อนไหมอ่ะ
ก็ดีนะมาขึ้นบนเลยดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวไปหนึ่งโจรอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห
ตรงส่วนร้านนี้นะครับเราจะทำให้มันเป็นแบบไหนดี
ฉันอยากได้แบบเปิดโล่งๆบ้างนะ
ถ้างั้นให้นายออกแบบได้ได้ไหม
เออ นายรับจ็อบไปเลย
โอ้มาถึงที่พื้นห้องน้ำมาเนี่ยฉลาม
เออเหมือนเปรียบเลย
ใช่ไหมเดี๋ยวฉันเลือกพื้นให้ดีกว่านะเพราะว่าพื้นมันควรดูไฮเทคกว่านี้นะเว้ย
ใช่
โอ้โอ้ยแต่เอาขนาดพอๆนี้เลยนะเว้ย
เนี่ยลองลายนี้ดูไหมเดี๋ยวฉันลองลากให้ดูเนี่ยแบบเนี้ย
วางเลย
โอ้ยดูล้ำไฮเทคสุดๆเลยเว้ย
เออเหมาะกับร้านไอที
เดี๋ยวฉันเป็นคนวางเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะเพราะฉันแต่งสีได้พวกนายอยากได้โต๊ะสีอะไรไหม
โอ้ยจะมาไอทีมันต้องสีขาวๆนะ
สีขาวอีกแล้วอ่ะ เอาเอาสีล้ำๆหน่อยแม่แบบดำเขียวอะไรเงี้ย
โอ้
เออ
ยลองดูเลย
เออเนี่ยมันเหมาะอยู่กันนะกับพื้นเนี่ย
และร้านขายของของเราทุกคนครับก็ประมาณนี้เลยนะคือธีมแบบเขียวๆดำๆนะทุกคนดูสิ
ว้าว
โอ้ยอย่างล้ำเลย
เออดูไฮเทคสุดๆ
หลังจากนั้นทุกคนครับเราจะมาทำการสั่งของกันเลยนะโดยที่เราจะสั่งตรงนี้ทุกคนครับก็จะเป็นตรงนี้ทุกคน พี ซี Electronic นะทุกคนครับเออลองดูซิสั่งสักประมาณกี่อันดีผมจะสั่งหนึ่งร้อยอันก่อนนะทุกคนครับตรงนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะแล้วก็จะมาสั่งอุปกรณ์ต่อพ่วง พี ซี ด้วยนะครับอีกหนึ่งร้อยนะทุกคนตรงนี้และหลังจากนั้นเราจะมาสั่งนี่เพิ่มคอนโซลเกมคือเป็นเครื่องเล่นเกมนะครับอีกหนึ่งร้อยนะทุกคนตรงนี้เลย
โอ้ยล้อเล่นเกมไม่ไหวแล้วโว้ย
เออ
และอย่างสุดท้ายคือขายเกมนะคะผมเพราะมีเครื่องเกมก็ต้องมีแผ่นเกมด้วยโอเคสั่งมาเลยหนึ่งร้อยนะทุกคนประมาณนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเจ้ากบเราลืมของสำคัญที่สุดไปเว้ย
เออฟักทองอ่ะฟักทองอ่ะ
ไม่ใช่ฟักทองฉันไปถึงแคชเชียร์
เออว่าลืมแคชเชียร์ได้ไงวะ
เออนั่นดีคนปล่อยกู้ด้วย
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีของมาแล้วนะเดี๋ยวให้ฉลามวางของให้หน่อยนะเว้ยวางให้ครบเลยนะ
โอเค
แม่ส่วนไหนเรียนในตามฉันมา
ได้เลย
ฉันจะให้นายวางของเกี่ยวกับฮาโลวีนตรงนี้เลยนะเว้ยมันมีสามอย่างก็วางให้ครบสามอย่างเลยนะไหนลองวางดูสิ
นี่แน่
โอ้โหโคตรใหญ่เลยอ่ะ
โอ้หัวใหญ่มากเลยนี่มีกระถางด้วย
โอ้โหดู สวยงามมากเลยทุกคนครับนี่ซื้อกันหน่อยนะครับคนที่เดินผ่านนะครับซื้อกันหน่อยเร็วเทศกาลฮาโลวีนมาถึงแล้ว
มาเลยครับคุณลูกค้านี่คือสินค้า Limited Edition
และทุกคนครับคือตรงเคาน์เตอร์นี้นะครับผมว่าจะเปลี่ยนตั้งหลาย part ก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ก็ลืมตลอดเลยคือผมจะทำให้เคาน์เตอร์มันดูดีกว่านี้เพิ่มขึ้นนะทุกคนโดยการซื้ออันใหม่มานะครับผมจะลบออกไปเลยนะครับผมมันเก่าตรงนี้ทุกคนนี่แคชเชียร์ยืนตัวเปล่าไปก่อนนะแล้วก็จะวางเครื่องใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับตรงนี้แบบนี้เลยทุกคนโอ้โหดูดูดีมาก
โอ้ใหญ่มากเลย
โดยที่แคชเชียร์ใหม่อันนี้ทุกคนครับมันสามารถที่จะเอาของมาวางใส่ตรงนี้ได้นะเว้ย
วางของตรงเนี้ยนะ
เนี่ยลองใส่ไปดูเห็นไหมนี่
โอ
เออ้ โอ้ยดูดีขึ้นเยอะเลย
เออดูเป็นแคชเชียร์ในตามห้างอะไรแบบเนี้ย
ไหนฉลามไปดูร้านไหนซินะจัดวางได้เท่แค่ไหน
ขึ้นมาดูเลย
โอ้คนเยอะมากโอ
เฮ้ย
้
นี่มันร้านคอมในอุดมคติฉันนี่นะโหมีไมค์มีอะไรด้วยทุกคนดูสิ
เช็คเช็คไมโครโฟนเช็คเช็คโยโย่
แล้วทำไมไม่มันเหลือแค่นี้เนี่ย
โอ้ยอาจจะมีคนซื้อก็ได้มั้ง
พีบี
โอ
หกนะทุกค้นไอ้เกมโหเกมเอเลี่ยนนะเนี่ยดูดิ
โอ้ยฉันโคตรชอบร้านนี้เลยเว้ย
เออดูดีสุดๆ
เออสวยจริงนะทุกคนดูดีสวยมากเลย
แต่น่าเสียดายนะร้านเนี่ยต้องไปคิดเงินที่ร้านอื่นนะ
และตอนนี้คือเวลามันยังเหลือเยอะนะทุกคนครับเราลองสร้างร้านเพิ่มอีกร้านหนึ่งเลยไหมล่ะ
เอาตรงนี้เลยใช่ไหมเจ้าก็
เออนายจะทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เลยเดี๋ยวฉันจะทำร้านตรงนี้เว้ยฉันว่านะร้านนี้ควรทำเป็นแบบกระจกเยอะๆนะเพราะว่าเราจะทำร้านอะไรรู้ไหม
ทำร้านอะไรอ่ะ
เออร้านอะไร
เราจะทำร้านเกี่ยวกับขายนี่เว้ยเออฉันก็ลืมคืออะไรวะไหนลองดูซิ
อ้าว
นี่เราจะขายเกี่ยวกับนี่จักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้าล้อเดียวสเก็ตบอร์ดอะไรพวกนี้
โอ้
เอ้ย
ตอนนี้ทุกคนครับร้านที่เราได้สร้างนะทุกคนก็เสร็จแล้วนะเป็นไงสวยไหม
เอ้ยดูดิบ้เถื่อนสุดๆเลยเว้ย
โอ
ก็คือร้านนี้ทุกคนครับธีมจะเป็นแบบสีแดงเท่ๆแบบนี้เลยนะครับและนี่ก็คือชั้นที่จะวางของนะพวกนายเว้ย
นี่ถ้ามาอยู่ในห้างนึกว่าอยู่ในโกดังนะเนี่ย
มาทุกคนครับมากดสั่งกันเลยทุกคนครับตรงนี้หนึ่งร้อยนะทุกคนครับกดสั่งเลยนี่แล้วก็รอส่งเลยนะทุกคนแล้วก็รอวางนะครับดูซิว่าจะสวยแค่ไหนนะครับไหนเรามาดูภายนอกซิถ้ามองเข้ามาในห้างโอ้โหดูดิโคตรสวยเลยแง่
โอ้
เอ้ยของอยู่ไหนไม่เห็นมีอะไรให้ซื้อเลยเว้ย
โอ้ยยังไม่เติมครับลูกค้า
ตอนนี้ของมาถึงแล้วทุกคนครับมาเริ่มวางได้เลยนะนี่มันจะมีสี่อย่างนะทุกคนประมาณนี้ขั้นแรกคือผมจะวางจักรยานตรงนี้เลยประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นสกูตเตอร์ทุกคนครับแล้วก็มีเป็นล้อเดียวตรงนี้ด้วยนะ
ว้าว
ส่วนด้านหลังทุกคนเราจะเน้นเป็นสเก็ตบอร์ดละกันประมาณนั้นมีวางสเก็ตบอร์ดเยอะๆไปเลยโอ้โหของหมดเลยแป๊บเดียว
แต่ร้อยหนึ่งนี่เกือบทั้งร้านเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้สวยมากเลยโอ้มันเป็นห้อยแบบนี้นี่เองทุกคนครับดูสิเออสวยน่า
น่าขโมยมาปั่นสักคันหนึ่งจริงๆเลย
นายก็จ้องแต่จะขโมยอย่างเดียว
ทำไมสเก็ตบอร์ดคือไม่มีลวดลายที่เท่ๆกว่านี้วะนี่
นี่ทานเล็กนี่บอกเลยนะเนี่ยว่าทำมาจากไม้ไอติมนะ
<laughs> เหมือนเป๊ะ
<laughs>
โอเคอันนี้ใครเนี่ยโอ้มาซื้อรถบังคับ โอเคโอ้ดูดิทุกคนมีคนมาช้อปปิ้งเต็มเลยนี่เดินมาช้อปปิ้งได้อย่างสบายใจเลยนะคะ รู้สึกว่าตรงคานนี้ทุกคนมันโล่งไปหน่อยเล่นรอไฟมาติดดูซิแบบเหมือนร้านเพชรของนายอ่ะมันจะเท่ไหมวะ
อ่ะเดี๋ยวฉันลองนะ
เออนี่ไงลองติดให้มันยาวๆเลยตามคานเลยเว้ยเอ
ได้เลย
อ
ไอ้ยทำไมฉันรู้สึกไฟนี้มันไม่ค่อยสว่างเลยละเนี่ย
เออ มันน้อยนะ
คือเน้นเท่ไปก่อนสินะโหดูดิโคตรพอดีอ่ะเออ
ว้า ว
นี่ทุกคนครับดูดีมากเลยประมาณนี้เออนี่เขาใช้ได้หน่อยโอ้แล้วนี่โจร <laughs>
มาอย่างนี้เลยอ่ะ
ห้างนี้คือแบบว่าโจรมาบ่อยกว่าคนที่มาใช้บริการอีกนะนี่ต่อไปทุกคนครับผมจะมาสร้างสิ่งนี้นะครับปกติเรามีแต่ตู้น้ำใช่ไหมแต่จริงๆเราสามารถที่จะเอาตู้ขนมมาวางได้นะเว้ยพวกนาย
อ่ะเพิ่งรู้เลย
เออฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ผมจะวางตู้ขนมนะครับข้างตรงนี้เลยนะครับนี่พวกนายเอาขนมมาใส่ได้เลยนะเว้ย
โอเค
ใส่เลยฉลาม
แล้วก็ไปดูชั้นสองด้วยทุกคนครับชั้นสองคือก็มาตั้งตรงนี้เลยนะนี่ประมาณนี้เลยตู้ขนมนะทุกคนส่วนโซนเขียวของฉลามนี่คือมันเขียวกันไปไหมนี่ขอเอาดอกไม้มาตัดหน่อยดินี่เราจะหาดอกไม้มาแบบวางตัดนะทุกคนครับเอาเป็นกระถางต้นไม้นี่ก็ได้เออนี่วางตรงนี้เลยให้มันดูไม่เขียวไปหน่อยนะนี่มันเขียวเกินไป
เฮ้ยสีเขียวคือสีของนายเลยนะเว้ย นายไม่ชอบอ่ะเจ้ากบ
เออ
คือฉันชอบก็จริงนะแต่มันเขียวขนาดนี้ฉันก็เอียนเหมือนกันนะส่วนร้านนี้ทุกคนครับร้านเสื้อผ้านี้ที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครสนใจแล้วช่วงนี้
เออกลายเป็นร้านเก่าไปแล้ว
เสื้อผ้านี่ไม่ค่อยสวยเลยอะเนี่ย
เราจะมาเปลี่ยนกำแพงเป็นใสๆไหมเหมือนร้านตรงข้ามน่ะ
เออฉันว่าดีนะจะเกิบ
โอ้ยเอาเลยเอาเลย
โอเคทุกคนครับถ้างั้นก็มาเลยนะครับผมเริ่มทำการปฏิบัติงานได้เลย
จัดไป
นี่เพราะว่าจะปล่อยทึบแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนจะมองไม่เห็นด้านในว่าขายอะไร ขั้นแรกคือลบกำแพงออกก่อนเลยนะครับตรงนี้เอายาวแค่ไหนประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่
ฉันว่าเอาประมาณนี้ก็พอนะเว้ยหลังตู้นะ
เออ
โอเคมาเดี๋ยววางกำแพงใหม่ก็ได้มาทุกคนแล้วต่อไปคือกระจกนี้เลยกระจกนี้มันสวยมากเรามาเริ่มวางได้นะคะประมาณนี้โอ้โหพอดีเป๊ะดูสิ
เอ้ยเจ้ากบเจ้ากบร้านนี้กระจกกลมนะเว้ย
อ้าวเออว่ะ
เออเนี่ยไม่เท่ากันแล้ว
อ่ะเราลองวางกระจกกลมเหมือนด้านหน้าดูสิอ่ะลองวางดูขอบคุณที่เตือนนะฉลามนะนี่ทุกคนครับเราวางแบบนี้ให้มันยาวแบบนี้เลยดูสิเห็นไหม
โอ้
โอ้ยเนี่ยแหละถึงจะสมบูรณ์แบบ
ใช่เนี่ยแหละที่ฉันต้องการ
และตอนนี้ทุกคนครับเอเล่ก็ได้ทำการจัดร้านใหม่นะนี่วางตำแหน่งให้มันสวยงามกว่าเดิมไว้ดูดี
โอ้ยดูเหมาะสมขึ้นเยอะเลย
เออเนี่ยแหละเท่กว่าเดิมเยอะเลย
ประมาณนี้แล้วทุกคนครับจัดตำแหน่งให้มันดูดีมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ติดไฟให้มันดูสว่างมากขึ้นด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนนะตรงผ้าเนี่ยดูอึดอัดมากเลยนะ
เออเลือกชมแบบตลาดนัดไง
ว้าย
เนี่ยเป็นไงอยากได้ตัวไหนก็เช็คเลย
บางทีมันอาจจะไม่ได้อึดอัดหรอกฉลามแต่นายอ้วนไงเลยดูอึดอัดไง
ใช่
นี่เขายังเข็นรถเข็นเข้ามาได้เลยนี่เห็นไหมนี่ทะลุเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งตรงนี้นิดนึงนะทุกคนครับนี่ให้มันมีคานตรงร้านคอมหน่อยนะมันจะได้ดูสวยเหมือนร้านจักรยานนะเว้ยเอ
เออดูดีดูดีขึ้นเยอะเลย
อ ไหนดูซิเออว่ะดูแบบมือ professional ขึ้นเยอะและขั้นต่อไปเล่นติดไฟเลยตรงคานเลยให้มันเหมือนในร้านจักรยานไปไปอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมไฟมันทะลุคานตรงนี้เนี่ยไหนลองมาดูด้านนอกสิ
เอาเฮ้ย
ว้าย
มันชิดกันไปแน่ๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอไปดูร้านข้างล่างก่อนนะเว้ยว่าทะลุด้วยเปล่า
เออเดี๋ยวลองไปดูซิทุกคนครับมันทะลุไหมอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหทะลุเพียบเลย
เด่นเป็นสง่าเลย
โอ้โหจบการความสวยจะว่าออกดีกว่า
เออเปลี่ยนดีกว่าแบบนี้
เอาไปว่าคลิปนี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับกดเยอะๆเลยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไปแล้วนะทุกคนไว้ติดตาม part หน้านะ